อวดดี ความโง่เขลาของเจ้าไม่มีขอบเขตเอาซะเลย เจ้ามันขี้ขลาดที่ลอบโจมตีข้าตอนเผลอ คาเนเลียน หุบปาก เจ้าอยากตายแบบไหน Dragon Lady ตอนที่ 9 ข้าขอท้าประลองเจ้า หา ประลองข้า ทำไมต้องเป็นข้า ผนึกจะทำตามคำสั่งของผู้ที่เป็นนายตัวเองเท่านั้น คาเนเลียน ดูเหมือนว่าเขาจะเข้าใจเราผิดไป นายท่านโปรดมอบคำสั่งให้ข้า ว้า ข้าควรจะผ่ามันเหมือนสัตว์เลี้ยงของมันดีหรือเปล่า ภายใน3 วันข้าจะจองสถานที่ประลอง เพราะฉะนั้นอย่าหนีก็แล้วกัน <laughs> ดูท่ามันหนีสิ เฮ้ย ถ้าปล่อยไว้แบบนี้ คาเนเลียน ทำไมไปยั่วเขาแบบนั้น ไม่ต้องกังวล การประลองที่มันพูดถึงก็คือการประลองของผนึก หา แต่มันพุ่งเป้ามาที่ข้าเลยนะ แน่นอนก็เพราะการประลองเริ่มต้นจากปัญหาของเจ้าของผนึก ฉะนั้นแทนที่จะกังวลสู้ไปหาโรงแรมกันก่อนดีกว่า ดูจากสภาพแล้วข้าควรจะรีบเปลี่ยนชุด แต่ว่าพวกเราไม่มีเงินแล้วนะ พวกเราไม่ต้องใช้เงินนี่ พวกเรามีอัศวินผู้ยิ่งใหญ่อยู่ ยังต้องกังวลอะไรอีก อัศวินผู้ยิ่งใหญ่ ผนึกที่เราพูดถึงได้เข้ามาเบลลาซิมาแล้ว ข้าเชื่อว่าพวกเขาอยู่ใกล้ๆนี้ ผนึกที่มีอดีตที่เจ็บปวดนะหรอ ขอรับ ผนึกตนนั้นจำเป็นต้องใช้พลังที่ไม่ธรรมดาในการปลุกให้ตื่น นั่นหมายความว่ามีอัศวินที่ยอดเยี่ยมที่สุดของจักรวรรดิเป็นผู้ปลุกนางขึ้นมา อัศวินที่มีความสามารถมากขนาดนั้นจะมาปรากฏตัวในการประลอง ข้ายืนยันด้วยตัวข้าเอง อีคาเทล เจ้าค้นหาพวกเขาได้หรือเปล่า ขอรับ ข้าจะไปเตรียมตัว คนผู้นั้นคืออัศวินที่ยอดเยี่ยม
เหรอ
คือผู้ที่เกือบจะทำคุดโรหัวขาด ยินดีต้อนรับครับท่านอัศวิน เราหวังว่าท่านจะพบห้องพักที่สะดวกสบายสำหรับท่านจากเรานะครับ ที่จริงแล้ว ท่านอัศวิน แผลของท่านเปิดอีกแล้วเหรอ ข้าบอกเจ้าแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าให้แกล้งเป็นอัศวิน <laughs> ท่านอัศวินได้รับบาดเจ็บใหญ่จากการต่อสู้ครั้งล่าสุดน่ะ และตอนนี้ท่านอัศวินกำลังอารมณ์เสียมาก เพราะมีผู้มาทำให้เกียรติยศแห่งอัศวินเสื่อมเสีย พวกเรารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รับใช้ท่านอัศวินผู้ยิ่งใหญ่ ข้าจะพาพวกท่านไปยังห้องที่ดีที่สุด เสื้อผ้าและน้ำอาบได้เตรียมไว้แล้ว หวังว่าพวกท่านจะพักผ่อนด้วยความสะดวกสบายครับ ไม่ได้เก่ามากจนเกินไป มีอะไร ไม่วางกระเป๋าหรอ ก็เราอยู่ห้องเดียวกัน <laughs> ตอนอยู่บนเรือเจ้าก็เป็นแบบนี้ หรือเจ้ามีความคิดสกปรกอยู่ มันไม่ใช่สักหน่อย <laughs> ทำไมเจ้าถึงได้หัวเราะ เจ้านี่โง่จริงๆ เจ้าคิดหรอว่าผนึกจะได้อยู่ห้องแยก อะไรกันน่ะ สำหรับอัศวินแล้ว ผนึกก็เหมือนดาบ หรือไม่ก็โล่ แบบนั้นแล้วใครจะอยู่คนละห้องกับผนึกกันล่ะ เจ้ามันไร้เดียงสา สดชื่นจริงๆ บิดขี้เกียจ ชุดของเจ้า อะไร เจ้าทำอะไรกับชุดที่พวกเขาให้ ข้าก็แค่ปรับให้เหมาะกับความชอบของข้า ข้าไม่สวมเสื้อผ้าที่ไม่นำสมัยหรอกนะ ข้าคิดว่าเจ้าจะพูดว่าข้านำสมัยไปหน่อย เป็นไงบ้าง อัศวินก็เจ๋งดีใช่ไหมล่ะ มีห้องฟรี อาหารฟรี เสื้อผ้าก็ฟรีอีก ถึงมันจะเจ๋ง แต่ข้าก็ไม่ใช่อัศวินจริงๆซะหน่อย ข้ากลัวว่าเรื่องที่เรากำลังทำอยู่มันจะแดง ไม่ต้องห่วง ใครจะกล้าสงสัยอัศวินผู้ยิ่งใหญ่กัน ไม่เห็นคนดูแลโรงแรมที่กลัวจนตัวสั่นหรอ ข้าหัวเราะแทบตาย ไม่เห็นจะตลกตรงไหน อะไรหรอ มีคนกำลังมา เป็นคนที่แข็งแกร่ง ขออภัยที่รบกวนการพักผ่อนของพวกท่าน ท่านอัศวินอยู่หรือไม่ อัศวินหญิงลีดิทริสมาขอพบ ข้าเคยได้ยินชื่อตระกูลลีดิทริส เป็นตระกูลอัศวินที่จักรวรรดิให้การยอมรับ ถ้างั้นพวกเขาคงไม่ได้มีเจตนาร้ายหรอกใช่ไหม ถึงจะสัมผัสเจตนาสังหารไม่ได้ แต่ข้าก็ไม่แน่ใจ ข้าไม่มีเจตนาสังหาร เชิญเข้ามาได้ เราต้องขออภัยที่มาพบอย่างเร่งด่วน ข้าคืออัศวินหลวงแห่งไรเซนเบิร์ก ลีดิทริส ข้ามาเพื่อพบอัศวินผู้ยิ่งใหญ่ตามข่าวลือ สวัสดี ข้าชื่อจูลีแทน ยินดีที่ได้รู้จัก <laughs> ค่ะ ขอบคุณที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น เจ้าโง่ ทำไมเจ้าไม่บอกไปเลยว่าเจ้าเป็นคนบ้านนอก จะทำยังไงถ้าเรื่องที่โกหกเล็ดลอดออกไป <laughs> โปรดเข้าใจด้วยว่าท่านอัศวินของเราคืออัศวินพเนจรที่ไม่ได้สังกัดประเทศใดๆ จึงไม่อยากเปิดเผยเชื้อสายสัญชาติ <laughs> ครับ ถูกต้องแล้วเชิญนั่งครับ อัศวินที่ปกปิดชื่อตระกูลของตัวเอง เขายังปิดบังอะไรอยู่อีก ว้าว คารีนาผนึก ดูตรงนั้นสิ เหมือนจะมีงานเทศกาล เทศกาล ไปร่วมสนุกกันเถอะ เซริต วินคริสไทอัศวินที่ถูกขับไล่ โปรดติดตามตอนต่อไป